เอาเข้าวงหมด
ดึงเข้ามา อา
เอาเป็นฟ้ามังกรก็เป็นไปแต่จุฬารัตน์ก็มีเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยสี่สีเนี่ยเข้ามาทั้งพวงเลยนะแต่ที่จริงเขาเป็นตลกของคณะฟ้ามังกร นะแต่เขามาดังตอนยิ่งยงจัด ยิ่งยงเสด็จญาติ จัดประกวดร้องเพลง ช่องสามตอนเริ่มตั้งใหม่ๆแล้วเขาก็ให้สีสีเนี่ยมาเล่นตลก ใน อะไรอะ เรียนแบบดาราอะไรอะไรพวกเนี้ยนะแต่กูลืมชื่อรายการละออกทีวีเลยดัง
โอ้ดอกฟ้าเอ่ยที่พี่เคยใฝ่ฝันมองดูอยู่ทุกวันรักเจ้านั้นสุดซึ้ง
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา โบราณท่านว่า
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาคุยกับนะคะอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงนะคะนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์นะคะซึ่งท่านนะคะก็เรียกว่าคลุกคลีนะคะอยู่กับวงการเพลงเก่านะคะไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งลูกกรุงค่ะวันนี้นะคะก็เลยจะมาขอความรู้อาจารย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะของราชาเพลงลูกทุ่งค่ะคุณสุรพลสมบัติเจริญค่ะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีแฟนเพลงก่อนนะครับ ครับผมสัมพันธ์พัทลุงเรื่องราวของสุรพลสมบัติเจริญนั้นถือว่าเป็นตำนานที่สืบทอดมายาวนานและก็คงจะมีตลอดไป เพราะว่าท่านได้ชื่อว่าเป็นราชาเพลง นักร้องลูกทุ่งนะครับ
ค่ะ